สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาส่องฟอร์มของ Antony กันเหตุทำไมแฟนผีหลายๆคนถึงอยากได้ Antony ครับ ค่าเฉลี่ยใน 1 เกมของ Antony จากการลงสนามของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม สัมผัสบอลในพื้นที่สุดท้าย 41 ครั้ง แล้วก็ควบบอลไปข้างหน้าเนี่ย 12 ครั้งเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ยิง 4.8 ครั้ง เข้ากรอบ 1.57 ครั้ง โอกาสการทำประตู 1.57 ครั้ง แอสซิสต์ 0.8 ครั้ง มีค่าเฉลี่ยสูงสุดในยุโรปในตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีก นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมแมนยูถึงอยากได้ Antony เทนฮากก็อยากได้นะครับ แฟนผีหลายๆคนก็อยากได้ เพราะว่ามีส่วนร่วมกับเกมเป็นอันดับหนึ่งของยุโรปนะครับ ไม่ใช่เป็นอันดับหนึ่งของลีกนะครับ ก็ล่าสุดก็ยื่นไปแล้ว 51 ล้านปอนด์ก็รออาแจ็ก จะตอบว่ามาว่ายังไงนะครับ